เด้อครับ มากินข้าวนำบ่าวสี ซอยจุ๊แซ่บๆ มื้อนี้ <laughs> ข้าวเหนียวเต็มกระติบเลยครับนี่ ตับหวานครับทุกคน ตับหวานแซ่บๆ ผ้าขี้ริ้ว เสือฮ้องไห้ จิ้มน้ำจิ้มขมๆ นี่ครับทุกคน แซ่บไปเลยเด้อทุกคน มา มา จวดนำบ่าวสี ตับหวาน ตับหวานเนื้อเด้งๆ นุ่มๆ ย้อยตำเขาตำคางมาละ มือจนสั่นพี่น้องเอ้ย หิวข้าว จัดเต็มมาเลย ผักขี้เหลียวนี่แซ่บๆ ทุกคน <coughs> เวลาเคี้ยวกรุบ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 